เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเกษตรย่านตาขาวจังหวัดตรังลงพื้นที่เก็บข้อมูลผลการใช้ถุงห่อทุเรียนเมจิกโกรธเพื่อป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียนเพลี้ยแป้งและราดำของยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ตำบลโพรงจระเข้นายนนพลหน้าพ่อเกษตรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมอบหมายให้นางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่เก็บข้อมูลผลการใช้ถุงห่อทุเรียนเมจิกโกรธเพื่อป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียนเพลี้ยแป้งและราดำของนายสุรเชษฐ์เซนฤทธิ์ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์หมู่ที่ห้าตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังซึ่งผลจากการใช้ถุงเมจิกโกรธห่อผลทุเรียนสามารถป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียนเพลี้ยแป้งราดำและสีผิวของเปลือกทุเรียนเป็นสีเขียวแกมเหลืองซึ่งเป็นสีธรรมชาติของสีผิวผลไม้ที่ห่อถุงเปลือกสวยตรงตามความต้องการของผู้บริโภคซึ่งได้รับการสนับสนุนจากดร.ณัฐภพสุวรรณเมฆนักวิจัยทีมวิจัยสิ่งทอกลุ่มวิจัยเทคโนโลยีโพลิเมอร์ชั้นสูงศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านราคาพืชจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่กลุ่มราคาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาผลผลิตจากสวนจำหน่ายให้แก่เพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงและต่างจังหวัดในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อต้นผู้สนใจติดต่อสั่งจองทุเรียนหมอนทองไร้สารเคมีได้ที่คุณสุรเชษฐ์เส้นฤทธิ์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน